สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ AramillBluewolf นะครับ เราก็จะมาทำ prop ในส่วนของปลอกคอ มิโดริยะคุงจาก MyHeroAcademia นะครับ
Wow.
ก็ประเมินจากแบบแล้วไม่น่ายากเท่าไหร่ เอาละมันเป็นประมาณนี้ก็ เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยนะ มาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก่อนเป็นโฟมยางนะครับ ชิ้นที่2ก็จะเป็นคัตเตอร์ ชิ้นที่3ดินสอขาว ปากกาเจล กรรไกร เริ่มจาก ร่างแบบก่อนเลยนะครับ ก็พยายามหาต้นแบบ ให้ได้เยอะๆนะครับ ดูจากหลายๆมุมหรือว่าถ้าเพื่อนๆมี figure ก็สามารถช่วยได้เยอะเลย อันนี้ก็ แบบจากอินเทอร์เน็ตร่างกันสดๆเลย ชิ้นบนก็น่าจะประมาณนี้ครับคร่าวๆ แล้วก็เพิ่ม detail เข้าไป แบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะวาดชิ้นด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะให้ประกบกับชิ้นบนแล้วมันออกมาโอเคตามแบบ ประมาณนั้นแล้วก็ตัดออกมาได้เลย ใครถนัดใช้คัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์ได้นะครับ จากนั้นเราก็ลองประกบดูครับว่า ได้รูปทรงที่ต้องการไหม ก็ใกล้เคียง นะ ออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็ล่างเลยให้เส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยมันต่อกัน นะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ล่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ให้ได้ทั้งหมด4ชิ้นบนล่าง นี่ อันนี้เป็นการใช้ปากกาเจลนะ เพื่อที่เราจะ ดับอีกฝั่ง โดยการเขียน แผ่นฝั่งหนึ่งให้ชุ่มเลยแล้วเราก็จะไปประกบบนโฟมยางอีกฝั่งหนึ่ง ทำการ กดลงไปนะ ลายก็จะปรากฏให้เห็น ทำให้เราสามารถวาดได้แม่นยำขึ้นครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราได้4ชิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ ตัด 45 ตรงร่องเนาะ แล้วก็เจาะรูให้เรียบร้อย จะสาธิตการ ใช้การตัด 45 ด้วยคัตเตอร์ให้ดูกัน พี่เมย์ก็จะเฉียงคัตเตอร์ เล็กน้อย เพื่อกรีดร่องนะ อันนี้คือ กรีดแล้วฝั่งหนึ่งแล้วก็จะกรีดอีกฝั่งหนึ่งเบี่ยงคัตเตอร์เล็กน้อยแต่ว่าพยายามอย่าให้มันขาดออกจากกัน อย่าให้ไปสุดถ้าสุดก็คือแปลนของเราขาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาอย่างนี้ เห็นไหม โอเคขั้นตอนนี้จะเป็นการสอนทุกคนตัด 45 กันนะครับผม เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ใช้ได้บ่อยมากๆสำหรับการทำ prop นี่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กันเลยนะ ในการที่จะทำให้เกิดมิติ ทำให้เกิดความนูน ความเป็นสันเป็นคมนะครับนี่ เบี่ยงโฟมยางขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ตัดมัน ตัดตรงขอบออกไปเนาะ สองฝั่งเลย จากนั้นก็ ติดกาว ทำการติดกาวร้อนครับผม โอเคชิ้นข้างล่างก็เหมือนกันเราก็ ตัด 45 สองฝั่งแล้วก็มาชนกันนะ นี่จะได้แบบนี้ ด้านบนก็ ตัด 45 ส่วนด้านล่างไม่ต้องตัดนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มัน นูนมาก นี่ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ ดีเทลด้านล่างก็ยังมีนะ ให้ทำการ วาดขึ้นมาเลย หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ เพิ่มมิติสักนิดนึงด้วยการใช้โฟมยางนะครับ นี่คือผ้าหนังสีดำ ผ้าหนังสีดำก็จะเป็น 44 นะ 44 ก็จะมีความยืดแล้วก็มันมีความด้านก็ ไม่แพงด้วย ส่วนนี้ก็เป็นผ้ามก สีเงินสวยๆ ความเป็นไปได้นะฮะว่า ไอ้นี่มันสามารถหุ้มได้อันนี้ไม่สามารถหุ้มได้ สำหรับมือใหม่แล้วก็ทำการล่างดินสอก่อนนะ ส่วนกาวที่จะใช้ในการหุ้มผ้าหนังนะครับ พี่มิวใช้ กาวยางยี่ห้อบอสนี่ เพราะว่ามันมีความ เข้มข้นสูง แล้วก็ติดทนด้วย ก่อนที่จะทาแล้วก็ทำการ ปัดๆให้พื้นผิวของผ้าหนังเนี่ยไม่มีฝุ่นเนาะ แล้วก็ทาลงไปเลย ทาให้ทั่วๆนะครับ ตรงร่องแล้วก็เน้นหน่อย เพราะว่ามันต้องการ ทำการกดลายนะ ค่อยๆไม่ต้องปาดแรง พยายามให้ เรียบที่สุดนะ ทาให้เรียบเรียบเนียนที่สุด แล้วก็ กาวเนี่ยมันจะต้องไม่ ข้นเกินไปหรือว่าเหลวเกินไปด้วย แบบนี้คือกำลังดี ครับ หลังจากที่มันหมาดๆแล้วเนาะ เราก็ทำการหุ้มผนังได้เลย ก็คือการเอา แป้นเนี่ยติดกับผนังไปเลยนะครับ พับผนังให้มันเป็นงี้ก็ได้ นี่เห็นไหมได้ละ เพื่อความชัดเจนเข้าไปอีกเราก็ใช้ตูดพู่กันนะ นี่ตูดพู่กัน กดเข้าไป เห็นไหมครับ หรือแงบๆหรือก้ามปูหรืออะไรจะเรียกก็แล้วแต่นะ เราจะใช้ในการ งับผนัง เอาละวิธีการงับผนังครับ แล้วก็ตัดเลย ตัดให้มันชนขอบกันแล้วก็ เอานิ้วโป้แตะไปที่ขอบนะ แล้วก็หลุด เก็บไปข้างหลังไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ นี่ ให้เราแตะๆก่อน ทีนี้ชิ้นงานก็จะ เริ่มติดละ เราก็จะหุ้มง่ายขึ้น อันไหนเกินมาแล้วก็ตัดออก ระวังอย่าให้มัน ลึกเกินไป ถ้างับลึกเกินไปบางทีมันเห็นตรงตกขอบเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อยนะ อย่างนี้ โค้งหน่อยๆ แล้วก็ลูดเก็บได้เลย สวยงาม โอเคครับ ก็มาถึงขั้นตอนประกอบแล้ว นี่เราใกล้เสร็จแล้วนะ ขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากแต่ก็ใช้สมาธิสูง เพราะว่า ถ้าติดสุ่มสี่สุ่มห้าไปนี่ก็โอกาสที่งานจะเลอะนี่มีสูงมากเลยนะ นี่นะ โอเคในส่วนของตีนตุ๊กแกครับ มันจะมีสองฝั่งก็คือฝั่งที่เป็นนุ่มๆนะ กับฝั่งที่เป็นหนามๆก็ไม่ ครับ โอเคครับ จากนั้นเราทำการเจาะรูด้วยเครื่องมือเจาะนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือเจาะเข็มขัดเนาะ นี่ก็เป็นหมุด ที่เราจะใช้ ก็ ติดหมุดไว้ กับตีนตุ๊กแกนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กตอกนะ วางเหล็กตอกไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็ตอกมัน นี่
เธอคงรอจะใกล้ไปชา ที่ฉันได้ทำใจได้ลำบากจึงได้เพิ่งมานึกอ ถึงได้เพิ่งจะมาบอกที่จะมาสลายความจริ
ตีนตุ๊กแกด้านนอกแล้วเหลือด้านในแล้วนะ
เธอไม่เข้าใจรักอยู่ก่อน
น้ำมันจักร เป็นการ
เธอก็รู้ว่าฉันหมด
ทำให้ผ้าหนังเนี่ยอ่อนตัวลง
จะยอมให้ฉันได้คิดฉันไม่รู้จะคิด
หลังจากที่เราเย็บตีนตุ๊กแกเข้ากับผ้าหนังนะครับ ก็จะทำการติดเข้าไป แล้วก็แปะบริเวณนี้เลย ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บงานละ โฟมยางมาแปะ ด้านหลังให้เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ พร้อมใช้งาน สำหรับ EP นี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย